สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปดอกไม้นะคะ แบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ดอกใหญ่นะคะ แล้วก็ใช้ริบบิ้นไม่เยอะนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ แล้วก็จะมี เพชรสายรุ้งนะคะ ตัวนี้เอาไว้ติดเกสรด้านในนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆมีอย่างอื่นตกแต่งก็สามารถนำมาตกแต่งได้นะคะ แบบนี้เลย เสียบปืนกาวไว้ให้ร้อนด้วยนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เพื่อนๆจะใช้ริบบิ้นตัวไหนทำก็แล้วแต่ชอบเลย เราจะตัดริบบิ้นมา2สีลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นสีเหลืองนะคะ เราจะตัดความยาวอยู่ที่ 80 เซนติเมตร 4 เส้นค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านลักษณะนี้นะคะ แล้วพับริบบิ้นให้เหลื่อมกันประมาณ 1 นิ้วค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะไม่พับริบบิ้นให้เท่ากันนะคะ เราจะพับเหลื่อมกันประมาณ 1 นิ้วค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆรีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ส่วนริบบิ้นเส้นสีม่วงนะคะ เราจะตัดมา 8 เส้นนะคะ ตัดความยาว อยู่ที่ 25 เซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ 25 เซนติเมตร 8 เส้นนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยเราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านที่ยาวนะคะ ไว้ด้านบนนะคะ ด้านที่สั้นนะคะ เอาไว้ด้านล่างนะคะ เรามาขึ้นฐานกันเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ เอาริบบิ้นด้านยาวนะคะ ไว้ด้านบนนะคะ เอาด้านสั้นไว้ด้านล่างนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1แบบนี้นะคะ เส้นที่3นำริบบิ้นมาคล้องเส้นที่2แบบนี้ค่ะ เส้นที่4นะคะนำริบบิ้นนะคะสอดเข้าที่ห่วงนี้นะคะห่วงที่1นะคะแล้วดึงออกมาแบบนี้ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้ามาในห่วงค่ะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆคนไหนทำลูกส้มเป็นก็สามารถทำลูกส้มไว้รอได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะเราก็จะได้ลักษณะนี้เลย จากนั้นนะคะเราจะมาขึ้นฐาน8กันค่ะเราจะพับริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ เฉียงขึ้นมาด้านบนค่ะแบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นด้านล่างขวามือพับเฉียงขึ้นมาด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นด้านบนตรงนี้พับเฉียงลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้ริบบิ้นเส้นด้านซ้ายมือตรงนี้นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะเราล็อกริบบิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะรีดมุมให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้ฐาน8ลักษณะนี้ค่ะจากนั้นนะคะเราจะจับริบบิ้นขึ้นมา4เส้นค่ะริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2ทับเส้นที่1นะคะเส้นที่3ทับเส้นที่2ค่ะเส้นที่4ทับเส้นที่3นะคะ ริบบิ้นทับกันแบบนี้นะคะ4เส้นด้านล่างมีริบบิ้นอยู่4เส้นค่ะ เราจะวางริบบิ้นเส้นด้านบนเส้นแรกตรงนี้นะคะวางลงมาระหว่างกลางตรงนี้ค่ะ แบบนี้แล้วหยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างตรงนี้ขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะหยิบเอาริบบิ้น เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะวางริบบิ้นเส้นด้านบนค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะขึ้นมาทับนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะหยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะด้านล่างก็ริบบิ้นจะหมดแล้วนะคะ แบบนี้เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะให้ริบบิ้นด้านบนเหลือแค่3เส้นนะคะ1 2 3เราจะวางริบบิ้นเส้นนี้ค่ะ วางลงมาแบบนี้เลยนะคะไม่ต้องทำอะไรนะคะปล่อยเขาไว้แบบนี้เลย จากนั้นเราก็ ใช้มือซ้ายนะคะจับประคองนะคะริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ จับให้ถนัดมือนะคะแล้วก็ปัด3เส้นตรงนี้ไว้ด้านหลังนะคะแบบนี้ แบบนี้ค่ะถ้าตรงนี้ไม่กว้างเราก็ดันออกมานิดนึงค่ะดันช่องตรงนี้ออกมานิดนึงให้กว้างๆนิดนึงนะคะ ระวังริบบิ้นเขาจะเด้งด้วยนะคะเราระวังด้วยนะคะ ดันออกมานิดนึงค่ะให้เป็นช่องนะคะ เราจะได้สอดง่ายๆนะคะจับแบบนี้นะคะให้ถนัดนะคะแบบนี้ เราจะเอา3เส้นตรงนี้นะคะสอดเข้าห่วงที่1ที่2ที่3ตรงนี้ค่ะ เอาริบบิ้นเส้นที่1ค่ะสอดเข้า ห่วงที่1ตรงนี้นะคะ เส้นที่2สอดผ่านห่วง1มาโผล่ห่วงที่2นะคะแบบนี้เส้นที่3นะคะสอดผ่านห่วง1ห่วง2 มาโผล่ห่วงที่3นะคะ แบบนี้ เราก็จะได้ยุ่งๆแบบนี้นะคะ ค่อยๆปล่อยมือนะคะ เราจะได้ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นเพื่อนๆก็ค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันนะคะ หรือเพื่อนๆจะไล่ดึงทีละเส้นก็ได้ค่ะ แบบนี้เลย ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็เขาจะยังไม่แน่นนะคะ เพื่อนๆก็ดูอย่าให้ริบบิ้นบิดผิดรูปด้วยนะคะ เขาจะยังไม่แน่นค่ะ เราจะพลิกกลับด้านมาเลยนะคะ พลิกกลับด้านมาไล่ดึงในขั้นตอนนี้เลยนะคะ แบบนี้เขาจะได้ลักษณะนี้ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ ใช้มือซ้ายประคองนะคะ แล้วก็ไล่ดึงทั้ง8เส้นนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้จับแบบนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะ เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ มาไว้ในมือ 1เส้นนะคะ แล้วนับไป 1 2 3 วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ด้านล่างก็ใช้มือซ้ายจับนะคะ จับให้ถนัดมือนะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้เราก็จับมาไว้ในมือ นับไป 1 2 3 นะคะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3เหมือนเดิมค่ะ แบบนี้เลย จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาไว้ในมือ นับไป 1 2 3 วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3เหมือนเดิมค่ะ แบบนี้เลย จับริบบิ้นมาไว้ในมือ นับไป 1 2 3 เราก็วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3นะคะ จับริบบิ้นมาไว้ในมือค่ะ นับไป 1 2 3 เหมือนเดิมนะคะ เราก็วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3นะคะ แบบนี้ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ อยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ 3 เส้นแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะเอาริบบิ้นนะคะ เส้นที่1เส้นนี้ ทับเส้นสุดท้ายที่เราพาดมาเมื่อกี้ แล้วลอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้ เราก็เอาริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ สอดแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เส้นที่2เราก็สอดเข้าไปช่องเดิมนะคะ แล้วก็เบี่ยงปลายริบบิ้นนะคะ ให้มาโผล่ช่องที่2ถัดจากเส้นที่1นะคะ ดึงค่ะ เส้นที่3นะคะ สอดช่องเดิมนะคะ เบี่ยงปลายริบบิ้นนะคะ ให้ไปโผล่ช่องที่3แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ เขาจะยังไม่แน่นนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา เราจะได้ลักษณะนี้เลย จากนั้นนะคะ เราก็ค่อยๆไล่ดึงทั้ง8เส้นนะคะ ไล่ดึงนะคะ ให้กระชับนิดนึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ใช้มือซ้ายเราประคองไว้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ สอดเก็บริบบิ้นนะคะ โดยสอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นจะโผล่ช่องที่3นะคะ 1 2 3 ตรงนี้นะคะ ขั้นตอนนี้เราจะไปเร็วนิดนึงนะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่ทันก็หยุดวิดีโอไว้ก่อนได้นะคะ เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ ทำเหมือนกันทั้ง8เส้นค่ะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆไล่ดึงนะคะ ให้กระชับนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไล่ดึงทั้ง8เส้นค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ ลักษณะนี้ พลิกกลับด้านมานะคะ พลิกกลับด้านมา เราจะนำริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นที่เราตัดไว้8เส้นนะคะ มาสอดด้านในนะคะ ของเส้นสีเหลืองนะคะ ตรงนี้ เราจะสอดเข้าไปตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย สอดเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ปลายริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่1 2 3นะคะ ช่องนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะแน่นนะคะ จะไม่หลุดนะคะ เราจะได้2เส้นคู่ลักษณะนี้นะคะ สีม่วงจะอยู่ด้านในนะคะ สีเหลืองจะอยู่ด้านนอก เดี๋ยวเราจะสอดให้ดู2เส้นนะคะ แล้วเราจะไปทำต่อในขั้นตอนที่สอดริบบิ้นเส้นสีม่วงเสร็จนะคะ สอดด้านในนะคะ แบบนี้เลย ปลายริบบิ้นก็จะมาชนตรงนี้พอดีนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้2เส้นคู่แบบนี้ เราจะข้ามขั้นตอนการสอดตรงนี้ไปเลยนะคะ ให้เพื่อนๆสอดให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ พอเราสอดครบทั้ง8เส้นแล้วเราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เส้นสีม่วงจะอยู่ด้านใน เส้นสีเหลืองจะอยู่ด้านนอกนะคะ 2เส้นคู่ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้เขาเท่ากันนะคะ แบบนี้นะคะ เราสอดเสร็จแล้วเราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็ตัดให้เท่ากันนะคะ เวลาสอดเราจะได้สอดง่ายๆนะคะ แล้วก็ตัดให้ปลายแหลมนะคะ แบบนี้ ให้เพื่อนๆตัดให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปนะคะ เราจะไปทำต่อในขั้นตอนที่ตัดริบบิ้นเสร็จแล้วนะคะ พอเราตัดปลายริบบิ้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ปลายริบบิ้นที่เท่ากันนะคะ แบบนี้ จากนั้นเรามาเริ่มทำเกสรกันเลยนะคะ เกสรด้านในตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย เราก็ จะทำแบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนไม่ยากนะคะ เราจะเริ่มทำเส้นนี้ค่ะ จับให้ถนัดมือนะคะ เพื่อนๆจะเริ่มทำเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราจะโค้งริบบิ้นนะคะ แบบนี้นะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ อยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ให้เป็นกรวยลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนำปลายริบบิ้นนะคะ มาสอดช่องด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ สอดช่องด้านหน้าเลย แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ เส้นที่2เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เลย โค้งริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้ นำปลายริบบิ้นสอดช่องด้านหน้าเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เหมือนเดิม แบบนี้ค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ ทั้ง8เส้นเลย ประมาณนี้นะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปเส้นที่3นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิม โค้งริบบิ้นนะคะ แบบนี้เลย สอดช่องด้านหน้านะคะ ตรงนี้ เราก็จะฝืนริบบิ้นนิดนึงนะคะ สอดช่องด้านหน้า ตรงนี้แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังได้นะคะ เส้นต่อไปเส้นที่4เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ โค้งริบบิ้นค่ะ สอดนะคะ ช่องด้านหน้านะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ เส้นต่อไปนะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นเหมือนเดิม ให้ได้ลักษณะนี้เลย จับ2เส้นให้เท่าๆกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สอดนะคะ ช่องด้านหน้าเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เราทำเหมือนเดิมนะคะ โค้งริบบิ้นนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดเหมือนเดิมเลย สอดช่องด้านหน้านะคะ ตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ประมาณนี้ เส้นต่อไปนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ โค้งริบบิ้นค่ะ สอดช่องด้านหน้าเหมือนเดิมตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสุดท้ายเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ โค้งริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดช่องด้านหน้าเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เลย ด้านในตรงนี้นะคะ เราก็จับให้ถนัดมือนะคะ ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ดึงจัดกลีบนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ไล่ดึงนะคะ ทั้ง8เส้นนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้เลย ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้ ดึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ดึงให้เขาปลายแหลมนะคะ แล้วก็ดึงจัดกลีบให้เขาเท่าๆกันนะคะ เราก็จะได้เกสรแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้ จากนั้นเราจะมาทำกลีบด้านนอกกันเลยนะคะ กลีบด้านนอกตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ใช้นิ้วโป้งเราจับลักษณะนี้นะคะ จับแบบนี้ เราจะเริ่มทำตรงนี้นะคะ ด้านบนนะคะ จับแบบนี้เลย ใช้นิ้วโป้งเราสอดเข้ามาด้านในตรงนี้ค่ะ กดตรงนี้ไว้นะคะ แบบนี้ จับแบบนี้ค่ะ พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือแบบนี้ค่ะ พับริบบิ้นมาทางขวามือแบบนี้ พับปลายริบบิ้นนะคะ ชี้เข้าหาตัวเราแบบนี้นะคะ แล้วนำปลายริบบิ้นนะคะ สอดช่องตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็สอดเข้าไปนะคะ ตรงนี้ ปลายริบบิ้นเขาจะมาโผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงกลีบนะคะ แล้วก็ดึงจัดกลีบนะคะ ก็จะได้กลีบประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่2 พับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ พับปลายริบบิ้นนะคะ ชี้เข้าหาตัวเรา สอดช่องตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จับ2เส้นให้เท่าๆกันนะคะ ใช้นิ้วชี้เราดันตรงนี้ลงนะคะ แล้วก็สอดนะคะ แบบนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นเขาก็จะโผล่ตรงนี้ แบบนี้ แล้วก็ ดึงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3 พับริบบิ้นมาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นแบบนี้นะคะ สอดช่องตรงนี้เลย ทำเหมือนกันนะคะ ทั้ง8เส้นนะคะ แบบนี้ ดันตรงนี้ลงแล้วก็สอดนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงจัดกลีบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อไปพับริบบิ้นมาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเราแบบนี้ สอดช่องด้านหน้านะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ค่อยๆดึงจัดกลีบนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นมาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นนะคะ แบบนี้ แล้วก็ สอดนะคะ ตรงนี้กดตรงนี้ลง แล้วก็ดันริบบิ้นออกมานะคะ สองเส้นคู่เขาก็จะสอดยากนิดนึงนะคะ ตรงนี้ ค่อยๆดึงกลีบนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ถ้าตรงนี้เด้งเราก็ดึงนิดนึงนะคะ ดึงนิดนึงค่ะ แบบนี้ แล้วก็พับนะคะ แล้วก็ พับปลายริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้เลย เส้นต่อไปนะคะ พับนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมา สอดตรงนี้เลย สอดตรงนี้เลยนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ พับริบบิ้นมาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ เส้นสุดท้ายเราจะสอดด้านในนะคะ ของกลีบแรกตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย สอดเข้าไปนะคะ ตรงนี้ ปลายริบบิ้นเขาก็จะโผล่ออกมาเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงกลีบนะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบกันเลยค่ะ จัดกลีบแล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ เพื่อนๆค่อยๆไล่ดึงนะคะ แบบนี้นะคะ ไล่ดึงทั้ง8เส้นนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ ใช้นิ้วโป้งเราดันตรงนี้แล้วก็ดึงด้านล่างนะคะ ดันขึ้นมา แบบนี้ค่ะ ดันกลีบขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ อันไหนเราดึงรู้สึกว่าดึงแน่นไปแล้วก็ดันขึ้นมานะคะ แล้วก็ดูกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ พอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาเก็บริบบิ้นนะคะ ด้านล่างนะคะ จับแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆจับแบบนี้ค่ะ จับแบบนี้แล้วก็พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่ตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆดึงยากก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดึงนะคะ รีดตรงนี้นิดนึงนะคะ เราก็ได้แบบนี้ค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ ทั้ง8เส้นเลย เก็บทั้ง8เส้นนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ถ้าตรงนี้เด้งแล้วก็ดึงนิดนึงนะคะ พับ สอดนะคะ แล้วก็สอดให้ขึ้นมาทั้ง2เส้นนะคะ พับแล้วก็สอดแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงนิดนึงนะคะ พับ สอดนะคะ เราก็จะได้ด้านหลังลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินออกให้หมดเลยนะคะ จับแบบนี้นะคะ แล้วก็ ให้เพื่อนตัด ลักษณะนี้ค่ะ ดึงนะคะ แล้วก็ ตัดออกแบบนี้นะคะ พอเราตัดริบบิ้นส่วนเกินออกแล้ว เราจะได้ด้านหลังลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็จะมาติดเพชรสายรุ้งกันนะคะ เราก็จะใช้แหนบช่วยจับนะคะ แบบนี้ยิงกาวนะคะ ให้ตรงกลางตรงนี้ยิง กาวร้อนนะคะ แบบนี้แล้วก็นำมาวางนะคะ ให้ตรงกลางนะคะ ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ กดให้แน่นนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ดอกไม้แบบง่ายๆนะคะ ดอกไม้โปรยทานนะคะ แบบง่ายๆค่ะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ ใส่เหรียญที่หลังก็ จับแบบนี้นะคะ จับแบบนี้นำเหรียญมาวาง ใช้แหนบช่วยหมุนลงไปนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ